ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมือนี้นะคะ ก็คือว่าหนูจะพาพี่ๆมาเขาครัวทำอาหารนะคะ จั่วฟานนะคะ ในภาษาจีนแปลว่าทำอาหารนะคะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดซุปเป็นซุปซุปผักรวมมิตรนะคะก็สิมีแครอทมีหัวหอมใหญ่แล้วก็มีผักกาดขาว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งไหนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะซอยอิหยังสิก็เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งไหนนะคะ อันนี้นะคะซุปผักรวมก็สิมีอ่าแครอทหอมแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้หนูเตรียมน้ำไว้แล้วน้ำก็สิใส่ประมาณส่ำนี้เอาเอามาไกลๆเนี่ยน้ำก็สิใส่ประมาณแค่นี้นะคะ ใส่แค่นี้เดี๋ยวอันดับแรกก็เปิดแก๊สก่อนบ่ใส่หลายนะคะ เพราะว่าน้ำมันสิไหลออกมาจากผักอยู่มันสิไหลมา <laughs> น้ำมันสิออกมาจากผักอยู่นะคะมาเบิ่งนะคะ ปกติมื้อหนูนี่สิกินเป็นซุปหัวหอมสิบ่มีแครอทแล้วก็บ่มีผักกาดสิเฮ็ดตั้งแต่ซุปหัวหอมกินนะคะ ซุปในภาษาจีนเนี่ยเขาสิว่าว่าทางนะคะ ทางทางนี่สิเฮ้อเฮ้อเฮ้อทางไปฟัง พอดีว่าเอ่อตากล้องอ่อนแรงนะคะ ตอนนี้ไปแล่นมาแล้วก็เลยอ่อนแรงนะคะ ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินให้กินแน่ก็เลยมาเข้าครัวนะคะมื้อนี้ก็เลยแบบเอ้ยถ่ายคลิปให้พี่ๆเบิ่งเพื่อแบบว่าเปิดโลกใหม่แบบว่าสูตรนี้บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดอุ้ยอีกอันนึงลืมวัตถุดิบอีกนึงมันสิมีต้นหอมใส่ให้หอมต้นต้นหอมแล้วก็ไข่ไก่เดี๋ยวไปเอาไข่ไก่ก่อนได้มาแล้วนะคะ ไข่ไก่จุ้งจุ้งจุ้งนี่นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็สิเอาเอ่อไข่ใส่ลงไปนะคะ ไข่ไก่เออเออคือหอนค่ะแท้เอาเดี๋ยวเอาขอเอาไฟเบาๆก่อนหอนค่ะโคตรแครอทลงก่อน โอ้เดี๋ยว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 จะเอาแครอทลงก่อนนะคะ เพราะว่าแครอทนี้เป็นสิ่งที่สุกยากที่สุด แครอทนี่มันแบบต้มโดนที่สุดนะคะ เมนูนี้ก็สามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ผู้ใดที่แบบว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ลดน้ำหนักภาษาจีนเขาสิว่าว่าเจียนเฟย ถ้าผู้ใดกำลังเจียนเฟยอยู่กะ เอาเมนูนี้ไปเฮ็ดได้นะคะ เมนูนี้กินแล้วจ่อย ตอนนี้เราก็ต้องรอ รอให้แครอทสุกอีกจักนิดนึงก่อน ขณะที่รออยู่หนูก็สิไปเอาผักหอมสีเขียวมาเตรียมไว้ เอ้ย ผัก ผักหอมสีเขียวนะ ผักหอมมาเตรียมไว้นะคะ อันตอนสุดท้ายเราก็สิใส่เอ่อผักอันนี้ ผักกาดนะคะ เมื่อกี้นี่หนูไปเอาต้นหอมแล้ว มันบ่มี ก็เลยอาจจะบ่ได้ใส่ ถ้าผู้ใดมีผักชีมีต้นหอมอยู่เรือนก็ใส่เข้าไปก็ดีนะคะ เพราะว่ามันสิหอม มันมีหลายๆมื้อ หมู่หนูเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดซุปหัวหอม สี่ห้า เอ้ย บ่แม่นประมาณ สามสี่ มื้อติดกัน น้องหนูแบบว่าที่แรกหนูเฮ็ดมาบ่ น้องหนูมันก็บอกว่ามากินมากินเด้อ มาเฮ็ดมาซิม กินเหมือนเรือนเมนูนี้ เดี๋ยวหนูสิปรุงนะคะ การปรุงก็บ่มีหยังหลาย สุดในมื้อนี้ สุดในมื้อนี้ โคตรเลิศเลยอ่ะ ไปนะคะ ปรุงในมื้อนี้นี่นะคะ รสดีรสดีนะ รสดีแล้วเราก็สิตามด้วยซอสอันนี้ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง นิดก็คือนิดอีหลีชิมก่อนเด้อ เดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้มันต้องกินร้อนๆนะคะ ถ้ากินบ่ร้อนบ่แซ่บ แซ่บอยู่ ซิมอยู่บ่ แค่รสซุกไปนี่ โอเค นี่นะคะพี่ๆตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่หนูทักเอ่อทักพนักตักขึ้นมาใส่ถ้วยกินแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูสิลองกินเบิงนะคะ แล้วหนูก็สิกินโชว์ แบบมีแห้งท้องบ่คักเลยแซ่บนะคะ ถ้าอ่าผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เอาไปเฮ็ดก็ได้นะคะเฮ็ดให้เด็กน้อยกินก็ได้ อันนี้เป็นเมนูแบบว่าเป็นเหมือนแบบอาหารอ่อนๆอาหารลดน้ำหนักอีหยังประมาณนี้นะคะ ที่หนูมักเฮ็ดกินนะคะกับถ้าหนูขอลาไปกินก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หนูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ